สวัสดีครับ มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตจะพาพี่น้องมาเตรียมบ่อเลี้ยงหอยนาหรือกับบักหอยปังครับ หอยโข่งกับหอยปัง การขุดบ่อเตรียมบ่อครับผม อย่างแรกเลยครับพี่น้อง เราต้องมายืนเบิ่งพื้นที่เราครับ ตอนนี้น้องน็อตก็กำลังจะขยายบ่ออีกสองอันครับ ขั้นแรกมายืนเบิ่งพื้นที่เราว่าเราขุดบ่อนี่ เราสิเปลี่ยนน้ำให้เขาจั่งใดครับผม เรามายืนเบิ่งก่อนว่าน้ำเราจะเปิดออกเปิดถิ่มไปทางใดครับ อย่างเช่นบ่อนี้น้องน็อตก็ฝังท่อไว้ตรงนี้ครับ ไว้ถ้าเปิดน้ำถิ่มลงมา ไหลลงที่ต่ำครับ อย่างที่สอง ระหว่างเราขุดสระ เราจะเฮ็ดให้มันเอียงมาทางหนึ่งมันจะดีครับผม เอียงมาทางน้ำที่เราจะปล่อยถิ่ม เพราะว่าเวลาที่เราเปิดน้ำนี่ มันจะฉีดน้ำไหลออกง่ายครับ มันจะเฮ็ดง่าย เฮ็ดง่ายแล้วก็สะดวกครับผม บัดทีนี้อย่างที่สามเลยว่าเวลาที่เราจะขุดสระเลี้ยงนี่ครับผม ผ้ายางท้องตลาดทั่วไปมันจะมีความกว้างเพียงแค่3เมตร60ครับ บัดทีนี้ขุดบ่อเรานี่ควรที่สิขุดกว้างอยู่ประมาณ2เมตร50ครับผม เพื่อให้มันพอดีกับผ้ายางเรา นี่ครับ เป็นการวางแผนการที่จะขุดบ่อครับผม ขั้นตอนต่อมาก็คือเป็นการขุดบ่อ มาขยายบ่อให้บักหอยครับ หอยสามสายพันธุ์ ขยายเพิ่มเป็นอีกสองบ่อครับ มื้อนี้มาพาพี่น้องเราเลี้ยงบักหอย การเลี้ยงบักหอยนี่ก็สามารถเลี้ยงได้หลายแบบครับ จะเลี้ยงในบ่อดินปูผ้าใบ หรือว่าเลี้ยงในกระชังบกก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องเราบ่มีพื้นที่หลายครับ ก็สามารถเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์ก็ยังได้ครับผม ว่างๆพี่น้องก็มาลองเลี้ยงบักหอยนะครับ เพื่อศึกษาแล้วก็เลี้ยงแก้เบื่อไปนำกันได้ครับผม หรือพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้มีหอยเลี้ยงนะครับ ก็สามารถมาศึกษาไปนำน้องน็อตได้ครับผม มาเรียนรู้ครับ เรียนรู้สู่การลงมือทำไปนำกันกับน้องน็อตครับ บัดนี้มาพูดถึงนะครับ บัดนี้การเตรียมบ่อ คันเป็นบ่อซีเมนต์หรือว่าบ่อดินจั่งซี้ เราจะเตรียมบ่อแบบใดดีให้บักหอยเราครับ ต้องก็นึกย้อนกลับไปถึงธรรมชาติครับ บักหอย ธรรมชาติมันเป็นแบบใดนะครับ ตามธรรมชาติของหอยเขาก็จะมักมุดขี้ดินกินขี้โคลนครับ บัดนี้การเตรียมบ่อเราก็จะเอาขี้ดินมารองพื้นให้บักหอยจักหน่อยครับ เพื่อสร้างระบบนิเวศตามธรรมชาติให้เขา เอาขี้ดินมารองขึ้นประมาณ 10 เซนครับ แล้วก็เติมน้ำขึ้นมาอีก 50 เซน บ่อตรงนี้ก็เลี้ยงบักหอย ความลึกของบ่อตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 60 เซนครับ กว้าง 2 เมตร 20 ยาว 5 เมตร เอาขี้ดินลงไปประมาณ 10 เซนหรือว่าครึ่งฝ่ามือ เป็นดินอิหยังก็ได้ครับ แล้วก็เติมน้ำขึ้นมาอีก 50 เซน ระดับน้ำ 50 เซนนี่กำลังพอเหมาะต่อการเลี้ยงครับ เพราะว่าแสงแดดกำลังส่องถึง แล้วก็จะไปสร้างแพลงก์ตอนครับ สร้างอาหารตามธรรมชาติให้หอย กำลังพอเหมาะเลยครับ ระดับน้ำ 50 เซน บัดนี้เราใส่ดินเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่จอกแหนนะ หรือว่าพืชน้ำครับ ผักบุ้งนี่จะดีนำครับ ใส่เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยให้บักหอยเราครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการสร้างอาหารตามธรรมชาติครับ ก่อนที่เราจะปล่อยบักหอยลงนี่ครับ เราจะเตรียมบ่อไว้ก่อน 3 มื้อ ใส่ดิน ใส่น้ำ แล้วก็ใส่พวกผักตบ ใส่ผักบุ้งลงไป ถิ่มไว้ 3 มื้อให้น้ำใสครับ ให้น้ำใสก่อน ตรงนี้บ่ได้ใส่ปูนขาวครับ บ่ได้ใส่ปูนขาวหรือว่าจุลินทรีย์อิหยังก็บ่ได้ใส่ครับ เพราะว่าขี้คร้านหามาใส่ บัดนี้ก็เฮาถิ่มไว้ 3 มื้อน้ำใสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาปล่อยบักหอยเฮาลงได้เลยครับนี่ จับบักหอยเฮามาแล้วก็มาขยายบ่อได้เลย ตัวผักบุ้งผักตบนี่ก็เตรียมไว้เพื่อเป็นอาหารตามธรรมชาติของหอยครับ อาหารตามธรรมชาติของหอยแต่ละชนิดนี่มีอิหยังแหน่ครับ หนึ่งเลยก็จะมีพืชน้ำ พวกพืชน้ำครับ อยู่นี่ก็จะใช้เป็นผักบุ้ง ใช้เป็นผักไชยาครับ แล้วก็จะเป็นพวกเปลือกผลไม้ บัดนี้อาหารตามธรรมชาติของหอยอีกอย่างหนึ่งก็คือแพลงก์ตอนครับ แพลงก์ตอน แพลงก์ตอนก็คือถ้าเราเฮ็ดน้ำ 50 เซนจั่งซี้ แสงแดดส่องถึงน้ำ อาหารตามธรรมชาติมันจะเกิดเองครับ เขาเอิ้นกันว่าแพลงก์ตอน มันก็จะเกิดเองตามธรรมชาติ บัดนี้เรื่องของการเปลี่ยนน้ำครับ เปลี่ยนน้ำเราก็จะเบิ่งตามสีของน้ำ เบิ่งว่ามันเป็นตาเปลี่ยนหรือยังครับ ก็ประมาณเปลี่ยนเดือนละเทื่อ เดือนละครั้งโดยประมาณครับ ก็อยู่ที่ว่าจำนวนบักหอยเรามันมีหลายหรือว่ามีน้อย คันมีหลายมันก็ขี้หลาย ได้เปลี่ยนดู๋ครับ แล้วก็เรื่องอาหารที่เราให้ อยู่ฟาร์มนี่ก็บ่ได้ให้เป็นหัวอาหารเลยครับ มีแต่อาหารตามธรรมชาติล้วนๆ ครับ ส่วนมากก็จะเป็นผักบุ้งกับผักไชยา แล้วก็เปลือกแตงโมครับ ผลไม้อื่นๆ นะครับ จะเป็นบักหุ่งสุกหรือว่าบักม่วงนี่ทดลองมาแล้วครับ บักหอยมันก็กินอยู่ กินดีอยู่ แต่ว่าผลเสียมันคือว่ามันเฮ็ดให้น้ำเสียเร็วมากครับ พวกผลไม้รสหวานจั่งซี้ ผลไม้รสหวานมันจะล่อพวกแมงหวี่แมงอิหยังมาครับ ถิ่มใส่บ่เกิน 2 มื้อน้ำเราเสียกับหม่องเลย ก็เลยบ่นิยมใช้ครับอันนี้ กับหัวอาหารก็เฮ็ดให้น้ำเสียไวก็เลยบ่ใช้ การเปลี่ยนน้ำก็ประมาณเดือนละเทื่อครับ บัดนี้เราเตรียมบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเลี้ยงอิหยังก็ช่างมันจะมีการเปลี่ยนน้ำ เราก็ควรที่จะมีระบบให้ดีครับ ยามเราเปลี่ยนน้ำเฮ็ดจั่งใดมันจะง่าย ก่อนที่เราขุดบ่อเราก็มายืนอ่านเบิ่งก่อนครับผม อ่านเบิ่งก่อน คือจั่งตรงนี้ก็เตรียมไว้นะครับ มุมนี้จะเป็นตรงให้เปิดน้ำออกครับ ก็แล้วแต่ว่าพี่น้องเราสิปรับใช้แบบใดในการเปลี่ยนครับ แต่ว่าให้มันเปลี่ยนง่ายนะครับ เปลี่ยนง่ายก็แล้วกัน สิไปยืนสระ ตักกะคูตักออกจั่งซี้มันบ่ไหวครับ ลำบากหลายก็ขี้คร้านเลี้ยงไปหน้า เราเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ม่วนครับนี่ เลี้ยงไปก็เพลินไปครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เราก็เป็นการเลี้ยงบักหอยครับ มื้อนี้ก็มาพาพี่น้องเลี้ยง เอ้า บัดนี้นำเสนอสายพันธุ์เนี่ยครับ นำเสนอสายพันธุ์ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก่อนสิจากกันไป มื้อนี้จะมาปล่อยบักหอยโข่งครับ หอยโข่งใต้ หรือว่าบักหอยนาครับนี่ อันนี้หอยนาภาคใต้ ก็จะมีหอยนา หอยนาพื้นบ้านเฮา ภาคอีสานเฮานี่แหละ มันจะหน่วยน้อยกว่ากันครับนี่ หน่วยก็จะน้อยกว่ากัน ลักษณะก็จะคล้ายๆกันอยู่ นี่ครับ หอยโข่งใต้มันจะหน่วยใหญ่ อันนี้ก็เป็นหอยปังครับ หอยปัง พวกนี้ก็จะเป็นตัวน้อยมันอยู่ ตัวใหญ่ก็จะอยู่อีกบ่อหนึ่งครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พามาเบิ่งอีกบักหอยหนึ่งครับ หอยเชอรี่สีทองก็มีครับอยู่นี่ เชอรี่สีทองหรือว่าเชอรี่พื้นบ้านก็มีครับ หม่องนี้ก็จะเป็นวงบ่อซีเมนต์ครับ ที่เลี้ยงหอยปัง แล้วก็เลี้ยงหอยขม แล้วก็เลี้ยงกุ้งฝอยนำครับนี่ กุ้งฝอยนี่ก็กำลังขยายหลายครับ เลี้ยงมาแล้วตรงนี้จะเข้า 4 เดือนแล้วครับนี่ กุ้งฝอยกับหอยขมก็จะเข้า 4 เดือนแล้ว หอยขมก็จะมีพันธุ์เกษตรครับ หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจับให้เบิ่ง นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะเฮ็ดคือกันครับ เตรียมดิน ก็วิธีการเตรียมน้องน็อตก็พาพี่น้องเฮ็ดไปแล้วนี่ครับ หอยขม พันธุ์เกษตรยักษ์ครับนี่ หน่วยบักใหญ่เลย หากพี่น้องอยากเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์ก็ไปติดตามได้ในคลิปเก่าๆที่น้องน็อตลงไว้ครับผม พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่าชาวสวนยุคใหม่เลี้ยงหอยนะครับ มันก็จะขึ้นมา พี่น้องเฮาก็ไปศึกษาเรียนรู้สู่การลงมือทำครับ มาฮอดบ่อตรงนี้ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่สีทองครับ พวกนี้เขาจะราคาแพงครับนี่ แต่ว่าอยู่ฟาร์มนี่บ่มีขายครับ มื้อนี้มาพาพี่น้องเฮาเรียนรู้ซื่อๆ บ่ได้มาขายของครับ ไม่มีขายครับพี่น้อง อันนี้เป็นหอยเชอรี่สีทอง หอยเชอรี่สีทองนี่เขาขายลูกหน่วยหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งนี่ คันเป็นตัวใหญ่พร้อมไข่ตัวละ 100 บาทครับ กิโลละ 1,000 คันเป็นตัวน้อยๆ ส่ำหัวโป้มือเฮานี่ หัวโป้มือนี่เขาขายกันที่ตัวละ 20 บาทขึ้นไปครับ นี่ตรงนี้เป็นหอยปังครับ หอยปังตัวนี้เลี้ยงในกระชังบก เลี้ยงในกระชังบกนี่เขาก็จะจัดระบบนิเวศคล้ายกันครับ แต่ว่ากระชังบกนี่จะบ่ได้ใส่ดิน จะบ่ได้ใส่ดินนะครับ กระชังบก นี่อาหารก็จะให้พวกเปลือกแตงโมจั่งซี้แหละครับ กินบักโมแล้วก็บ่ได้ถิ่ม มาให้บักหอยกินครับ ในบ่อต่อไปพุ้นก็เป็นบักหอยปัง หอยเชอรี่ เชอรี่พื้นบ้านครับ เชอรี่ธรรมดา ครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับ มื้อนี้มานำเสนอการเลี้ยงหอยให้พี่น้องเฮามาเบิ่งเพลินหูเพลินตาไปนำลุงน็อตครับผม เอาบักหอยมาอวดครับ กำลังสะสมครับ มีครบทุกสายพันธุ์แล้วครับพี่น้องครับ มาติดตามเรียนรู้ไปนำกันครับ <laughs> เอาโอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ มีหยังก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างให้ลุงน็อตไปพัฒนาในการทำคลิปข้างหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ